สาเหตุหลักที่ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ยอดตกเพราะอะไร ขายไม่ออก ขายไม่ดี ยอดขายร่วงหรืออย่างไร จริงหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักนะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ให้มากขึ้นนะฮะ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับสาเหตุที่ยอดขาย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะลดลงมากจากหลายปัจจัยนะคะก็จริงๆแล้วนะคะอาจจะลดลงนะคะอาจจะมาจากหลายปัจจัย เช่น การแข่งขันที่สูงขึ้นจากรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่อาจจะหันไปสนใจรถยนต์รุ่นอื่นๆมากขึ้น หรืออาจเป็นเรื่องของความต้องการในตลาดที่ลดลง เนื่องจากปัจจัยทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ การแข่งขัน การแข่งขันมอเตอร์ไซค์มีการแข่งขันสูง มีรถรุ่นใหม่ๆออกมาแข่งขันกันอยู่เสมอ ทำให้ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ คันนี้แหละนะคะ ขาวไม่ใช่สีขาวสีสีเทาลัมโบนะ อาจจะเผชิญกับการแข่งขันจากรถรุ่นอื่นๆ หรือรถยนต์รุ่นอื่นๆ ที่ผู้บริโภคอาจเลือกซื้อแทน เราก็เลยไม่ค่อยเห็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ บนถนนเท่าที่ควร การเปลี่ยนแปลงความต้องการของผู้บริโภคก็อาจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ผู้บริโภคอาจมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการเลือกซื้อรถที่ตอบโจทย์ การใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น หรืออาจหันไปใช้บริการอื่นๆ เช่น รถยนต์ส่วนตัวเนี่ย ความต้องการในตลาดลดลงจริงหรือเนี่ย ความต้องการในตลาดโดยรวม อาจลดลงเนื่องจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ เช่น ค่าครองชีพที่สูงขึ้น ราคาน้ำมันที่ผันผวน หรือภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้ไม่เอื้ออำนวยนะคะต่อการใช้จ่ายนะคะ ผู้บริโภคอาจจะเลือกนะคะในรุ่นที่ราคาถูกกว่านะคะ หรือว่า สไตล์การขับขี่ก็คนละอย่างอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นเมื่อปลายตุลาคมที่ผ่านมา เขาก็จะมีรุ่นใหม่ออกมานะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ นี้ค่ะ ทำสีใหม่ออกมาก็คือสีส้มแล้วก็สีขาวมุกนะคะ ใครที่เห็นแล้วนะ ว่ายอดตกยอดร่วงจริงหรือเปล่านะคะ จริงไหม จริงไหมหรือเปล่านะคะ เชื่อหรือไม่นะคะ คนขี่ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ น้อยลงกระแสตกโดน Giorno นะคะ โดน Giorno พัดชิงตลาดเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือนะคะ ก็เราไม่ค่อยเห็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่ณตลาดรถหรือว่าวิ่งอยู่บนท้องถนนนะคะ ส่วนมากเราจะเห็นแต่ Giorno Plus แล้วก็ Lead หนึ่งสองห้า นะคะทุกคนจริงไหมเนี่ยค่ะยอดขายก็ไม่ได้ตกนะเพียงแต่ว่าอาจจะเนี่ยค่ะ คนที่เขาใช้ PCX อาจจะนะคะขับขี่ไปในอีกเส้นทางหนึ่งนะคะผู้บริโภค Giorno แล้วก็ Lead ก็อาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษาประมาณนั้นนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะเห็น Giorno หรือว่า Lead นะคะวิ่งบนถนนเยอะกว่านะคะแต่ที่สำคัญเลยนะรถ Honda เนี่ยนะขายดีอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นเวฟทั้งประหยัดน้ำมันทั้งทนทานนะคะรวมไปถึงการบำรุงรักษาด้วยนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การบริโภคหรือว่าการบริโภคของคุณด้วยนั่นแหละนะคะคนขี่ PCX น้อยลงนะคะกระโดดไป Giorno Plus ชิงตลาดเรื่องจริงหรือแค่ข่าวลือนะคะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กระแสตกจริงหรือแค่ข่าวลือนะคะความสงสัยยอดฮิตที่หลายคนกำลังถามกันในช่วงนี้นะคะว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ยังขายดีอยู่ไหมก็มีคนมาถามอยู่นะทุกคนนะคะก็พอขายได้ค่ะเล็กๆน้อยๆเพราะเขาไม่ผลิตออกมานะคะก็เลยไม่ค่อยเห็นขี่ตามท้องถนนเท่าไหร่นะคะส่วนมากก็จะส่งให้ ดีลเลอร์ก็ไม่ค่อย นะไม่ถึงสิบคันด้วยซ้ำนะคะมาแค่ สองสาม คันมาแค่นะคะ สองสาม คันแค่นั้นนะคะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ยังขายดีอยู่ไหมเห็นแต่รุ่นเก่านะคะรุ่นใหม่หายไปไหนหรือว่าคนหันไปซื้อ Giorno Plus กันหมดแล้วนะคำถามพวกนี้ไม่ได้แปลกค่ะแต่นะพอกระแสในโซเชียลนะคะตอนนี้มีคนเริ่มตั้งข้อสังเกตหลาย คนบอกว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กระแสตกยอดขายไม่ดีเหมือนเดิมแต่ความจริงแล้วตรงกันข้ามนะจริงไหมตรงกันข้ามก่อนที่จะนะเชื่อข่าวลือนะเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขจริงๆกันก่อนนะคะว่ายอดจดทะเบียนนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะมียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คันค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คันค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะมียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดจดทะเบียนอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คันค่ะรวมสี่ปีมียอดจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน หกหมื่นหกพัน คันไม่แปลกที่ทุกวันนี้ยังเห็นวิ่งอยู่เต็มถนนเพราะยอดขายสะสมเกือบ หกแสน คันแล้ว PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นใหม่ๆปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทยอยออกมาให้นะคะผู้บริโภคได้นะคะน้ำลายไหลไปตามๆกันเลยทีเดียวนะคะไปดูว่านะคะเขาจะมีโอกาสนะคะปิดยอดในการจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณกี่คันนะคะหรือพูดง่ายๆตัวเลขนะตัวเลขนี้นะคะพอกับยอดขายของรุ่นเก่าในปี หกสิบห้า ซึ่งก็ แปลว่ายอดขายยังแรงอยู่นะคะแล้วทำไมจะหลายๆคนถึงมองว่าเนี่ยค่ะไม่ค่อยเห็น PCX หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่บนถนนนะคะก็เพราะว่าเพิ่งวางขายนะคะเพิ่งวางขายได้นะคะก็อาจจะนะคะไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจหรือเปล่ากับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ตัวเก่านะคะส่วนมากก็จะเห็นตัวใหม่นะนี่เมื่อเทียบดูกับนะลีดแล้วนะคะเทียบทรงกับลีดแล้วคุณคิดว่านะคะตัวไหนน่าขี่กว่ากันนะคะสองรุ่นเทียบเทียบเทียบกันให้ชัดๆเลยนะคะว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ลีดหนึ่งสองห้านะคะอันไหนน่าขับขี่กว่ากันนะคะทั้งสีเทาแล้วก็สีขาวของลีดหนึ่งสองห้านะคะทุกคน และกระแสที่ว่า Giorno นะคะ Giorno ไม่มีนะคะยังไม่เห็นมาจอดนะ Giorno นี่จอดได้ไม่ถึงสองนาทีนะคะก็มีลูกค้ามารับไปแล้วนะคะแล้วกระแสที่ว่า Giorno ชิงตลาดไปเป็นเรื่องจริงไหมนะคะก็ต้องบอกแบบนี้แหละค่ะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ กับ Giorno เนี่ยเป็นรถคนละคันนะเป็นรถคนละสเต็ปนะเป็นรถคนละ เขาเรียกอะไรล่ะเป็นรถคนละสเต็ปเป็นรถคนละสไตล์เลยก็ว่าได้นะคะดังนั้นก็จะเห็นว่า Giorno พัดขายดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้กระทบยอดขาย PCX โดยตรงค่ะเพราะคนที่ชอบ PCX ก็คนที่อยากอยากจะมีความพรีเมียมแล้วก็เนี่ยค่ะสมรรถนะที่เหนือกว่า Giorno ด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะกระแสของ PCX ตกจริงหรือไม่นะคะไม่จริงค่ะตัวเลขก็พิสูจน์อยู่แล้วนะคะว่ายอดขายยังอยู่ในระดับที่สูงนะสำหรับผู้ที่ขับขี่ท่านอื่นนะคะคนท่านที่นะคะบริโภคมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะว่า PCX หนึ่งร้อยหกสิบ รุ่นนี้รุ่นใหม่ที่วางขายเนี่ยนะราคาอะไรยังไงสนใจไหม